สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเงินฟรีออนไลน์นะคะ ก็ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของ ตัวแอปนี้นะคะ ก็อยากจะขอโทษนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆคนนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอโทษก่อนนะคะ ที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะสำหรับคนที่ติดตามเรานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ คือ งานประจำด้วยนะคะ แล้วก็ กำลังลองผิดลองถูกกับแอปหลายๆอย่างอยู่นะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะคะ เพราะว่าต้องเล่นเองด้วยเนาะก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาอัดคลิปหรือทำคลิปแล้วก็ตัดคลิปนะคะ เราอาจจะลงคลิปเก่านะคะ ซึ่งเราอัดไว้นานแล้วเนาะคือข้อมูลมันก็ไม่ได้อัปเดตอะไรหรอกนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะพยายามอัปเดตข้อมูลให้มันใหม่ขึ้นนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังติดตามเราอยู่นะคะ สังเกตดูด้วยว่ายอดซับเราก็ลดลงเหมือนกันนะคะ ไปหายไปหลายอยู่นะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะที่ ทำให้ทุกคนที่คอยติดตามอยู่ผิดหวังนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มกลับมาทำแล้วนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เต็มที่มากนะคะ แต่ก็จะพยายามนะคะ โอเค วันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนนะคะ มาทำความรู้จักกับแอปหนึ่ง ซึ่ง อยากให้เพื่อนๆรีบสมัครรีบทำก่อนที่ มันจะปิดตัวนะคะ คือ1เรา มันเป็นเว็บไซต์ที่ลงทุนนะคะ แต่เราไม่จำเป็นต้องลงทุนก็ได้ เพราะว่าเขาแจก เครดิตฟรีนะคะ ให้เรานะคะ แจกทุนฟรีให้เรานะคะ ตอนแรกเขาแจก 120 ตอนนี้เขาลดเหลือ 100 นะคะ รีบทำก่อนที่โปรโมชั่นจะหมดนะคะ ย้ำว่าต้องรีบทำก่อนที่โปรโมชั่นจะหมดนะคะ เพราะว่า เขามีจำกัดของทุนที่ให้เรานะคะ เขามีจำกัดเนาะ ก็ให้เรารีบทำนะคะ แล้วก็ มันเป็นของฟรีเนาะ คือห้ามลงทุนนะคะทุกคน ก็ มาดูขั้นตอนการสมัครนะคะ ถ้าใครอยากสมัครเนาะ สามารถคลิกลิงก์ดาวน์โหลดคลิกลิงก์ข้างใต้คลิปนะคะ เข้าไปสมัครได้นะ มันก็จะ เป็นเว็บนะคะ แต่ถ้าใครอยากดาวน์โหลดนะคะ กดตรงนี้นะ บางคนก็จะมีช่องให้ดาวน์โหลดนะคะ แต่ของเราไม่มีนะคะ ตรงนี้เนาะ มันจะขึ้นสีเขียวๆให้ดาวน์โหลดเนาะ แต่ มือถือของเราค่ะไม่มีเวอร์ชันที่สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่ไม่สามารถสมัครภาษาแบบนี้ได้นะคะ แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ กดตรงนี้เนาะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็ กดลงทะเบียนนะคะ แล้วก็กรอก เบอร์มือถือนะคะ แต่ตรงเนี้ยใครจะกรอกเบอร์มือถือก็ได้ หรือจะกรอกเป็นชื่อผู้ใช้ก็ได้นะคะ แล้วก็เบอร์ของเรา รหัสผ่านเรานะคะ แล้วก็รหัสแนะนำนะคะ เดี๋ยวเราจะ แปะรหัสแนะนำไว้นะคะ ซึ่งรหัสแนะนำของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะ แปะไว้ข้างใต้คลิปนะคะ มันก็จะเป็น Q6BN94 นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ กดสมัครเข้าไปนะคะ หรือถ้าใครจะสมัครเป็นภาษานี้นะคะ คือกดลิงก์เข้ามาเนี่ย มันก็จะมีรหัสแนะนำอยู่เลยนะคะ ให้กรอก ตรงนี้ก็จะเป็นภาษาไทยแล้วเนาะ ข้างบนให้กรอกเป็นชื่อนะคะ ถ้าเป็นภาษาจีนนะ เป็นชื่อผู้ใช้นะคะ เบอร์โทรนะคะ แล้วก็รหัสนะคะ ก็กรอกนะคะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าเพื่อนทำการล็อกอินนะคะให้เพื่อนนะคะ ใส่เบอร์โทรที่สมัครแล้วก็รหัสที่กรอกลงไปนะคะ แล้วก็ทำการเข้าสู่ระบบนะคะ ก็เมื่อเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะ มีโปรโมชั่นที่เขาประกาศนะคะ คือมันมีเวลาจำกัดของเขานะคะ ซึ่งอีกตัวแอปหนึ่งของเขาเนี่ย ทุนของเขาก็ไม่ได้แจกแล้วนะคะ ก็ตอนแรกว่าจะมาแนะนำให้เพื่อนได้ทำเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นสายฟรีเนาะ แล้วก็แต่ตัวเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นตัวเดียวตัว แอปเดียวกันนะคะ กับของเขานั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันจะแยกตัวออกมาอีกตัวหนึ่งคือมันก็จะมี2แอปนะคะ ของทางบริษัทนี้เนาะ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าเขาจะแจกนะคะ ทุน 100 บาทนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ที่สมัครเข้ามาใหม่นะได้ทำกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากรับทุนนะคะ ก็ นี่นะคะ เมื่อสมัครเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้รับทุนทันทีนะคะ 100 เมื่อก่อนจะเป็น 150 นะคะ ตอนที่เราสมัครครั้งแรกเนาะเป็น 150 แต่ตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนเป็น 100 นะคะ เราจะได้รับทุนทันทีจากการสมัครนะคะ 100 บาทนะคะ เอาไว้ทำทุนนะคะ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการนำทุนไปทำประโยชน์กันนะคะ ว่าทำยังไง แต่ก่อนที่จะนำทุนไปทำประโยชน์นะคะ เพื่อนนะคะ คลิกเข้ามาตรงนี้นะคะ หรือไม่ก็ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ก็กดเข้ามาเนาะ แล้วก็ จะใส่รูปอวตารก็ได้นะคะ จะเป็นรูปที่เขาแนะนำให้นะคะ ใส่คนนี้นะคะ รอดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยของเรากรอกแล้วเนาะ แล้วก็ใส่ธนาคารนะคะ ใส่ธนาคารให้ครบนะ เพราะว่าตอนถอนเงินเราจะได้ไม่ต้องเข้ามาวุ่นวายเนาะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ ใส่ที่อยู่ด้วยนะคะ ใส่ที่อยู่ให้ครบก่อนทำงานนะคะ ก็กรอกชื่อนะคะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ แล้วก็ที่อยู่นะคะ เราจะกรอกยังไงก็ได้นะคะ ก็ แล้วแต่นะคะทุกคน แล้วก็กดตกลงนะคะ ก็บันทึก เรียบร้อยนะคะสำหรับข้อมูลในการจัดส่งนะคะ แต่เขาไม่ได้ส่งมาจริงๆนะ คือให้ใส่เอาไว้เฉยๆนะคะ เขาไม่ได้ส่งมาจริงๆนะคะ ก็กดนะคะเข้าไปแล้วก็มาที่ หน้าการ ใส่เลขบัญชีนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะทำการใส่ชื่อของเรานะคะ ชื่อจริงๆนะ ชื่อ ธนาคารนะคะ ต้องเป็น ชื่อเดียวกันนะคะเขาก็จะตรวจสอบ IP เนาะห้ามสมัครซ้ำๆกันหลาย ID นะคะเพราะว่าเขาก็กลัวเราก็โกงเขาเหมือนกันนะคะเราก็กลัวเขาโกงเนาะเขาก็กลัวเราโกงนะคะก็กลัวโดนหลอกเหมือนกันทั้งคู่นะคะก็ใส่ตามความเป็นจริงเนาะ เขาก็จะมีให้เลือกหลายธนาคารนะคะตัวนี้ถ้าใคร ไม่เข้าใจนะคะตัวนี้คือไทยพาณิชย์นะคะอันนี้ก็กรุงเทพนะคะกสิกรเนาะกรุงไทยนะคะอันนี้ของธนาคารทหารไทยนะคะ ไอ้ตรงนี้ไม่แน่ใจนะคะอันนี้ธนชาตนะคะ อันนี้ บางตัวเราก็ไม่เข้าใจนะคะแต่ตรงนี้คือธนาคารออมสินนะคะก็มีหลายอยู่นะคะก็มาเลือกกันได้เนาะบางธนาคารเราก็ไม่รู้ความไม่รู้จริงๆนะคะก็ลอง search หาดูนะคะว่าชื่อธนาคารของท่านในภาษาอังกฤษเขียนยังไงเนาะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะคะก็กดข้อมูลการตั้งค่านะคะก็กดนะคะ ของเราเนี่ยยังไม่ได้กรอกนะคะเดี๋ยวเอาไว้กรอกทีหลังเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะคะคือจะพยายามมันสั้นที่สุดนะคะแล้วก็อธิบายให้มันครอบคลุมแล้วก็เข้าใจที่สุดนะคะ มาดูวิธีการทำงานของเขานะคะเพื่อนๆนะคะกดเข้ามาตรงนี้นะคะ มารีบ เขาจะเขียนว่ารีบสั่งซื้อนะคะก็วิธีการทำงานของเขาเนาะให้กดเข้ามาตรงนี้นะคะแล้วก็มันจะมีทุนนะคะตรงนี้ให้เรานะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นการสั่งซื้อ คำสั่งซื้ออัตโนมัตินะคะเขาก็ให้เรากดตรงนี้นะตรงสีส้มๆนะคะ แนะนำให้เพื่อนนะคะทำฟรีดีกว่าเนาะจะได้ไม่ต้องเสียดายนะคะเสียดายเงินที่ลงทุนเนาะเผื่อว่าทางเว็บนี้เว็บไซต์นี้บริษัทนี้เขาบินนะคะก็เมื่อกดเสร็จแล้วนะคะให้กด ส่งตรงนี้เนาะ ถ้าเกิดว่ามันมีคำสั่งซื้อซ้อนอยู่นะคะเราไม่สามารถทำการกด สั่งซื้อได้นะอันนี้คือเกิดขึ้นในกรณีของเรานะคะให้เพื่อนนะคะกดเข้ามาตรงรูปคนตรงนี้นะคะของฉันเนาะแล้วก็มาดูบันทึกการสั่งซื้อนะคะมันจะขึ้นการสั่งซื้อซ้อนเนาะมันจะขึ้นตัวสีแดงนะคะสีแดงตรงนี้เนาะให้กดเข้ามาแล้วก็กดส่งตอนนี้นะคะการสั่งซื้อที่มันซ้อนมันซ้ำกันมันก็จะหายไปนะคะ ก็วิธีการเล่นก็มีประมาณนี้นะอ้อแล้วก็แอปนี้นะคะสามารถทำงานได้วันละ60ครั้งต่อวันเท่านั้นนะคะก็ รายได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินนะคะตรงนี้ของเพื่อนๆนะสมมติถ้า ครั้งแรกที่เราทำนะคะ ได้10บาทนะคะก็วันที่2มันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะจากจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้นตรงนี้ของเพื่อนๆนะคะก็10บาทเป็น12บาทเป็น15บาทเป็น20บาทต่อวันนะคะยิ่งเงินมีจำนวนเยอะเท่าไหร่เพื่อนๆก็จะได้จำนวนเงินรายวันเยอะเท่านั้นนะคะแต่แนะนำว่าห้ามลงทุนเนาะเมื่อเขาให้ทำฟรีแล้วก็ ทำฟรีนะคะแนะนำว่า ให้เพื่อนๆนะคะทำตามเรานะจะได้เล่นแอปนี้นานๆนะคะคือ1 ก็ ให้เพื่อนนะคะสะสมยอดเงินตรงนี้นะคะ ให้ครบ 200 มันไม่นานนะคะ 200 คือตอนนี้เราได้วันละ 30 บาทต่อวันนะคะ 30 บาทต่อวันเนี่ยก็คือได้จากตรงนี้เราเก็บสะสมให้ครบ 200 ยิ่งเงินเยอะนะคะ เราก็จะสามารถทำเงินต่อวันได้เยอะนะคะ แล้วก็ เพื่อเราสะสมให้ครบ 200 นะคะ เราจะถอนออกมา100นะคะ แล้วก็เหลืออีกไว้100เอาไว้ทำเงินต่อนะคะ มันเป็นรายได้หมุนเวียนนะคะ ที่ทางแอปให้เราทำนะคะ เราก็จะไม่จำเป็นต้องเติมเงินเข้าไปนะคะ แต่ถ้าใครอยากถอนเงินหมดก็ถอนก็ได้นะคะ แล้วก็จะไม่สามารถกลับมาเล่นแอปนี้ต่อได้นะคะ ถ้าอยากเล่นนะคะ ก็ต้องเติมเงินเข้ามา แต่แนะนำว่าห้ามเติมเงินนะ ให้เล่นฟรีเท่านั้นนะคะ ก็ สำหรับแอปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หากใครมีปัญหาสงสัยกับเว็บนี้นะคะ ก็สามารถ คลิกลิงก์ เพจข้างใต้คลิปมาสอบถามได้นะ แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาจริงนะเม้นเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบนะคะ ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมฝากกดติดตาม รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของเรานะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย